สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็เดินเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ราชมงคลนะคะ จนมาถึง ด้านในเลยนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นผ้าไหมสีธรรมชาติร้านณภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะร้านดังนะคะทุกคน เนี่ยตอนนี้ก็น้องเขาไลฟ์สดอยู่นะคะ มีคนมาไลฟ์สดผ้าไหมอยู่นะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคน ฝั่งด้านในก็มีผ้าไหมสีธรรมชาติให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ท่านเข้ามาก็จะอยู่ด้านในเลยนะคะแล้วเราดูว่าน้อง
หนู
ได้
พูดได้คำเดียวเลยว่าถูกมากค่ะ
ระยะกษัตริย์
2,750 ที่สีหวานละมุนละไมแบบนี้พี่รับไปได้เลยนะไม่ต้องลังเลใดๆทั้งสิ้น คือใช่ไม่แพงเลยพี่เพราะว่ามันอยู่ที่ปกติมัน
งานละเอียดค่ะ
3,800 3,900 เป็นอย่างต่ำนะ
งานละเอียด
พี่ลองนึกดูนะหนึ่งเป็นชาวบ้านซึ่งมันยากอยู่แล้วไหมบ้านสาวมือนะคะแล้วมันเป็นไหมเนื้อในสุดไหมแกนในอ่ะมันน้อยสองมันเป็นงานเหยียบเหาะ งานทอเหยียบเหาะลูกแก้วเล็กๆและพับทำให้ผ้ามีความหนานุ่ม
น้ำตาล
สามมันเป็นสีธรรมชาติและเป็นธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืนเอาอะไรมาแพงพี่มันถูกที่สุดแล้วนะคะเป็นผ้าสามตะกอทอเหยียบเหาะพี่ค่ะสามตะกอทอเหยียบเหาะนะมาดูเหยียบเหาะหน่อยมาดูการเหยียบเหาะหน่อย เนี่ยมันจะเป็นการเหยียบเหาะแบบนี้พี่นะคะเหยียบเหาะลูกแก้วบนท้องผ้าแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหม
มันจะเจอแดดมันจะเป็นเกล็ดดาวลายเป็นเงา
มันจะ เป็นลูกแก้วเล็กๆแบบนี้ค่ะนี่คือการเหยียบเหาะค่ะพี่นะคะนี่คือการเหยียบเหาะนะคะซึ่งหนาและนุ่มแน่นอนพี่นะหนาและนุ่มและสีดูสีและสีไม่ตกนะประเด็นสำคัญคือพี่เอาไปซักเองเนี่ยไม่ตก
สีไม่ตกค่ะ ไปซักรวมไปซักอะไรก็ไม่รับรองไม่ตก
ไม่สีไม่ตกนะเพราะว่าเขาล็อกสีได้อย่างดีเลย
ค่ะ
นะคะแล้วมันเป็นธรรมชาติ 100% แบบนี้
สีธรรมชาติมัน ค่ะ
เนี่ยคือรับได้เลยพี่
น้องเขาไลฟ์อยู่นะคะทุกคน
น้องรับประกันย้อมด้วยอะไรย้อมด้วยครั่ง
ตั้งเข
ครั่งเขครั่งจะให้โทนสีออกเป็นชมพูชมพูแบบนี้เขมันก็จะเป็นสีออกเหลืองๆแบบนี้ค่ะพี่มันจะมีแซมเหลืองนิดนึงประโหดมันก็จะเป็นสีออก
ประโหด ที่นั่ง
เขียวๆหน่อยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ประโหดมันจะออกเหลืองออกอมเขียวค่ะ
ถ่ายงานอยู่
เหลืองอมเขียวเองเข
ค่ะ
ประโหด
เก็บภาพด้วย
ไม่ใช่
น้องเขาไลฟ์สดอันนี้เรา
ผ้าสวายค่ะถ้าผ้าสวายอุ้ยพี่ไปแรงกว่านี้อีกนะ
ผ้าสวายจะเป็น
3,800 3,900เลย
จะแรงกว่านี้ค่ะผ้าสวาย
จะแรงกว่านี้อีกอันนี้คืองานชาวบ้านงานชาวบ้านในชุมชนนะคะอันนี้เป็นงานจากอำเภอศรีขอรภูมินะคะแต่เป๊ะไม่มีที่ติหนูรับประกันได้เลยใครเปิดใจรับได้เลย ขออนุญาตเลย มอง นุ่งอีกซิมันสวยจริงๆนะหนูมูฟออนไม่ได้นี่ขนาดผ้ายังไม่อาบน้ำยานะ บ้านอะไรน้องไม่มั่นใจบ้านอะไร
บ้านปนอยทางไหนค่ะ
บ้านปะนอยทางไหนค่ะ
ผ้าผืนนี้เป็นบ้านปนอยทางไหนตำบลหนองเหล็ก
ตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจ้า
ทางศรีขอรภูมิค่ะ เราจะทำเรื่องกองสีธรรม่ชาติล้วนๆค่ะ
นี สวยเหลือเกิน
ค่ะ
โอ้ยมองมันไม่มีติเลยอ่ะหนูอยากได้ยังเลยผืนนี้ ออยเนียงเตอร์พอออยเนียงเปลี่ยนไป
เออจ้ะ
สวยอ่ะวันเนี้ย จริงๆนะคือ move on ไม่ได้จริงๆลูกค้าแบบมันเป็นความสวยที่ไม่มีให้ผิดหวังใดๆเลย
งานละเอียด
ละเอียดยิบเลย
ละเอียดยิบเลย
ใช่ละเอียดยิบ สวยมาก
ทุกคนเราออกมาจากร้านนภาพัฒน์ไหมสีธรรมชาติก็อันนี้ก็จะร้านวิเศษผ้าไหมนะคะร้านวิเศษผ้าไหมก็จะอยู่ติดกันเลยเป็นผ้าไหมสีขอรภูมินะคะ
จองไว้บ่ ใช่ไหม
นี่นะคะน้องก็มา
พี่เจษดาจะจองไว้ใช่ไหม
ของมา
จะจองได้นะเดี๋ยวให้ยายเก็บไว้ให้
ไลฟ์ ดูผ้าไหมกันนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราร้านนภาพัฒน์ด้วยนะคะ
จองไหมเดี๋ยวให้คุณยายเก็บไว้ให้ไม่มุยเนาะมันมีแค่เดียวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วยายกว่าจะได้มาเนาะยาย
มันไม่ค่อยได้มาหรอก
นี่จะเป็นงานโบราณอีกผืนหนึ่งนะทุกคน เป็นงานเก่าเก็บด้วยนะคะ
ถ้ามันหายากแล้วเขาก็เก็บไว้
เป็นลาย เขาเรียกโฮอะไรนะ
พอกระเตือด
โฮประเตือดนะคะ นี่
พี่เจษดาจองไว้ไหม
ก็ จะมี
ยายให้เท่าไหร่นะ1,500เนาะแม่
ให้
1,500
1,500เหรอโอ้โหถูก
1,500 บาท
ถูก
มาก
1,500
มาก
เลยอ่ะ
ถูกเนาะ
ถูกมากค่ะ
ถ้าเทียบกับคุณค่าของผ้าน่ะถูกมาก
ถูกค่ะ
งานแบบเก่าเก็บ
เพราะว่า
งานเก่าเก็บแล้วนะคะ
ราคาผ้าเนี่ยคือแบบยิ่งเก่ายิ่ง
โบราณ
เดี๋ยวแอดมินเริ่มจะสนใจขอดูหน่อยนะลูกจองได้เลยนะคะคงมีพื้น ตั้งแต่ถ่ายผ้าไหมมาก็คงจะเห็นนะไม่เห็นนะ
มันไม่มี อันนี้ฟืมกระทบ
พี่เจษดาว่าเหมือนอันลูนเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คล้ายๆเหรอแม่
ไม่เขาสอดทออลูนซีนไงคะเขาจะมีสอดอลูนซีนเห็นไหมคะสอดกระนิวสอดอลูนนะคะ
เขาขั้นไง
เขาขั้นไงคะขั้นนี้
มันเป็นขั้นเหมือนอันลูนซีนอย่างเงี้ย
นะคะ ค่ะใช่ใช่เขาก็จะทอขั้นนะคะทอขั้นให้มันถือประกายเงานะคะในการทอขั้นให้เกิดสวยงามอันนี้จะเป็นถ้าไม่ใช่คนแก่ทำก็คงจะไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะคะมีขั้นเขียวนะคะมาเหมือนก็ทำถ้าบ้านยายเขาจะเรียกมาใหม่เขียวนะคะเนี่ย กี่เส้นนะคะ
อืม
1เส้น2เส้นมีเหลืองมีเขียวมีแดงนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเกลียว
อันนี้ใช้กระสวยประมาณ8-9 กระสวยเลย
8 9ก็สวยนะคะหายากนะคะลูกหายากนะคะอันนี้เป็นไหมเก่าเก็บแล้วนะคะอันนี้เป็นไหมเก่าเก็บนะคะ
ประมาณ9 กระสวยได้
หายากเป็นเก้าก็สวย
ใช่
อันนี้ก็แล้วก็เป็นช่างเก่าช่างเก่าจริงๆถึงจะทอได้แล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะผ้ายังนี่ไม่ได้อาบยังไม่ได้อาบน้ำยาใช่ยังไม่ได้อาบน้ำยาเพราะว่ายังอยู่เจ้าของก็คงจะร้อนนะทุกคน
ใช่ ยัง ร้อนเงินใช่งานเก็บ
คือแก เก็บไว้แกคงจะเสียดายอ่ะ
งานเก็บใช่ เสียดายแหละ
เสียดายแต่ว่า
แต่ร้อนเงินก็ต้องเอาออกมาขาย
ร้อนเงินก็ต้องเอาออกมานะคะคนแก่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วนานๆจะออกมา
ค่ะนะ
ได้อย่างเงี้ยมันหายาก
อันนี้ก็คงจะเป็นผ้าผืนที่แกตัดใจแล้วนะแบบ ยังไงก็ไม่มีแล้วคือละสุดท้ายนะทุกคน
ตัดใจขาย
ตัดใจนะตัดใจขายจริงๆเพราะว่าตั้งแต่แอดมินไลฟ์มานะคะอันนี้สำหรับเพื่อนที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะตั้งแต่แอดตะวันไลฟ์มาก็เพิ่งจะเจอนะนานนานจะเจอถ้าไม่เก่าเก็บจริงๆค่ะเพราะว่าเราถ่ายทำบ่อยๆ
มูลค่าแบบ ค่า ใช่ใช่ นานมากเลยแหละ แม่ค้าขายก็แบบนานมาก
ใช่นานกว่าจะเห็นนะคะแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะแม่
ไม่ค่อยได้เจอ ใช่ 1,500
1,500 บาทสุดยอดนะคะโปรที่สุดเลย
โปรให้ โปรให้
แม่โปรให้คุณยายโปรให้
นะคะ แล้วก็อยากรู้นะคะ ราคาข้างนอก 2,200 บาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ
ขายอยู่ราคาสูงมากเพราะว่า
ในราคาสูงนะคะ
ค่อนข้างเก่าเก็บไงมันหายาก
ผู้เอาไม่ต้องเสียใจนะลูก 1,500เพราะว่าที่อื่นน่ะน้องไม่ได้แล้ว
ได้ใช้งาน
2,200 บาท 2,200 บาทนะคะ เนี่ยที่อื่นนะคะ อันนี้ เพราะว่าที่รู้เพราะอะไรอัตวัน รีวิวค่ะอันนี้นะคะ
ใช่ใช่
สวัสดีนะคะ รีวิวมาทุกร้านนะคะ ทุกคนรีวิวมาทุกร้าน
ใช่ใช่
แล้วก็จะรู้เลยผ้าแบบไหนนะคะ อีแม่กระเทาแล้วเนาะ <laughs> โอเคนะคะเอาเลยลูกเลยค่ะ
ก็เป็นอีเมลแล้วเนาะ
เป็นอีแม่เทาแล้วแหละลูกลา60แล้วเนาะที่ว่าจังไหนเนาะ
อันนี้มาก
นะคะ คือ
เพราะว่างานหายาก
มันบ่ได้ลูกลามันบ่ได้นะคะ
งานหายาก
ตั้งแต่สอดกันนี่พอมันหลายกระสวยแห้งมันหลายกระสวยด้วยนะคะ เนี่ยโอ้นะคะ
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs>
ไม่
ค่ะนะคะ ทุกคนเราก็อยู่นะร้านผ้าไหมวิเศษผ้าไหมแล้วก็นภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ก็คงจะไม่สะดวกในการชมอะไรเพราะว่าเจ้าของติดธุระอยู่นะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเราก็ไลฟ์แล้วนะคะ ทุกคนไลฟ์แล้วนะคะอยู่ร้านก็ เพราะว่าร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมก็จะมีคนมาเยอะเลยนะคะเนี่ยน้องก็มาไลฟ์ผ้าไหมอยู่ตลอดนะคะ อยู่เลอะเลยนะคะนี่นะคะ
แบบไหนดูได้
อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูวันนี้ นี่มาใหม่นะคะ
นี่ลายสวย
เดี๋ยวเราก็มานะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นร้านผ้าไหมสีธรรมชาติผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ด้านในมีทุกสีผ้าโอนผ้าทันสมัย คุณจะเอาลายแบบนันสมัย หรือว่าคุณจะเอาลายแบบ ผ้าโอนแบบ ลายโบราณนะคะ ก็นำมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ที่ร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ทักได้ทางเพจนภาพัฒน์ผ้าไหมเลยนะคะ ทุกคนทักได้ทางเพจนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์เลยนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มารีวิวผ้าไหมนะคะสองร้านนะคะทุกคนสองร้านนะคะ ก็ร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แล้วก็ ร้านข้างๆกันนะคะ ก็ว่า หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรานะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ